It's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize.
ก็มีคนเรียกร้องมาเยอะนะครับ ให้กลับมาเล่น Stranded Deep นะฮะก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ พอกลับมาเล่นนะฮะ ดู ดูครับ ปุ่มโหลดหายไปไหนวะ เอาเป็นว่าเริ่มใหม่เลยครับ ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้ห่างเลยหายไปเลยครับเกมนี้ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนแรก ตอนนี้มากับ mod พิเศษนะครับ มัน ซึ่งผมว่าถ้าเล่นธรรมดาเราคงไม่ไม่มีอะไรเล่นแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้าง อันนี้ดีกว่า เกาะ เกาะในฝันครับ <laughs> เกาะในฝัน ผมขอสร้าง เดี๋ยวขอสร้างต้นไม้แป๊บ อืม เกาะในฝันนะทีเนี้ย ผมจะสร้างเป็นสวนสัตว์เลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอสร้างสวนสัตว์แป๊บ โอ้โหผมรู้สึก <laughs> ผมรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินกับการสร้างต้นไม้ เดี๋ยวผมขอสร้างประตูก่อนครับ สวนสัตว์มันต้องมีประตูทางเข้าใช่ไหม ประตูครับ นี่ฮะ ประตูแม่งประตูเรือเนี่ยแหละ นี่ครับ เปิดได้ปะเอ้ย เปิดได้ด้วยครับ เจ๋งเจ๋ง ประตู <laughs> ประตูยังเกียร์นะลุงออกได้มาทางนี้ มันก็ออกได้นี่ว่ะไม่ได้ครับ เดี๋ยว เขาเรียกว่าจะมีการโกงเกิดขึ้นนะฮะ ไม่ซื้อตั๋วทางเข้า มันไม่ใช่ครับ เข้าฟรีได้ยังไงฮะ ตั๋วเราต้องจำนงจำหน่ายครับ นี่ครับ รูเล็กรูน้อยอย่าให้มีโผล่เด็ดขาด นี่ฮะ ถี่ไปต้นไม้มันจะเกิดยังไง ธรรมชาติไม่มีอยู่จริงครับ ดู <laughs> ต้นไม้แฝด นี่ครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไปดูสวนสัตว์ไม่ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอ เอ่อ ที่จำหน่ายตั๋วก่อน ที่จำหน่ายตั๋ว ก็ต้องมีคนขายตั๋วใช่ไหมครับ ขอเป็นฉลามเลยเลยครับ เอาไอ้เชี่ยมึงยังไม่ตาย <laughs> เฮ้ยทำไมมึงยังไม่ตายอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการทำบุญทำปาน ทำบุญทำทานไปครับ ถ้าใส่มาใหม่มันจะตายปะวะ โอเคครับ ผมได้คนขายตั๋วแล้วฮะ เป็นเจ้าเต่าน้อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีโต๊ะขายตั๋วก่อนสินะ อ่า Foundation อยู่ไหนวะ นี่ครับ โต๊ะขายตั๋วอยู่ข้างหน้านะฮะ โอเคครับ เอาตัวใหม่เลยแล้วกัน เพราะว่าตัวเก่าตายแล้วครับ โอเคฮะ มีคนขายตั๋วเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเต่านะฮะ เฮ้ย มึงนั่งดีๆดิวะ ลูกค้าลูกเคอลูกค้ามามึงมานอนเอ้งแม่งได้ไงวะ ไม่ได้เรื่องเลย เปลี่ยนตัวครับ โป๊ะ เอาไอ้เหี้ย <laughs> คนขายตั๋วเยอะ คนขายตั๋วล้นแล้วครับ แม่งจะกลายเป็นนักท่องเที่ยวแล้ว เดี๋ยวรอก่อนครับ นักท่องเที่ยว โอ้ย คนขายตั๋วมึงไม่แฮปปี้หน่อยวะ อ่า เรียบร้อยครับ เราได้คนขายตั๋วแล้วฮะ นี่เป็น เป็นปลากระเบนครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น โอเคครับ เราไปตกแต่งสวนต่อ นี่ครับ สวนสัตว์เปิดแล้วนะฮะ เอ้ย ตอนนี้ยังไม่เปิดครับ เดี๋ยวผมขอปิดประตูก่อน เราจะต้อง อืม ปกปิดมันด้วยหลังคาครับ โอ้ แม่งสร้างไม่ได้ว่ะ แล้วถ้าผมกดออกนี่แม่งกลายเป็นเศษไม้ปะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตกแต่งสวนข้างในต่อดีกว่าครับ ตอนนี้สวนสัตว์ยังไม่เปิดให้บริการนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอสร้าง สร้างต้นไม้ต่อ แต่ว่าผมทำเป็นทางเลี้ยวหน่อยดีกว่า ทางโค้งครับ ทางโค้ง ตีวงโค้งหน่อย เป็นแบบ เป็นทางโค้งไง โอ้ยที่นี่ต้องแม่งเล็กเกิน <laughs> ต้องสูงๆครับ เดี๋ยวคนแม่งกระโดดข้ามเข้ามา คือผมว่าแม่งไม่ใช่ทางโค้งแล้วครับ ทางโค้งแม่ง <laughs> โค้งหักศอก โอเค ได้อยู่ครับ เฮ้ย เราทำประตูอีกชั้นหนึ่งดีกว่าครับ เผื่อแบบมีคนแม่งหลุดเข้ามาได้ไง เดี๋ยวผมหาประตูแป๊บ โอเคครับ มีด่านสองชั้น อันนี้ขอ ขอประตูสองชั้นเลยครับ ก็ ก็บ้านหรูอะนะ โอเคครับ เราได้ประตูสองชั้นแล้วดูดิออกได้ปะ เหมือนจะได้วะ เฮ้ย ได้ปะวะ เอ้ย มันก็ไม่ยากนะ มันก็แค่ปีนเนี่ย แล้วก็ลงมา ไอ้เหี้ย กูจะมีประตูทำไมเนี่ย ข้างหน้าด้วยปะวะ โอ้ ไม่ต้องสืบ <laughs> สบายบรือ เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีทางแก้ครับ ทุกอย่างมันมีบั๊กหมดครับ จุดบกพร่อง เดี๋ยวค่อยหาทางแก้ครับ อันนี้ก็เอาไปคร่าวๆก่อน นี่ครับ ประตูเปิด <laughs> ทำไมมึงเปิดฝั่งนี้วะ ไอ้เหี้ย ประตูแม่งไม่ใช่ประตู ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า ค่อยๆ ค่อยสร้างไปแล้วกัน โห แม่ง <tsk> ย่อนี้ใจโคตรยากครับ สนิมขึ้น โอเคฮะ ต่อไปนี่ก็เป็นบริเวณที่จะให้จุดนักท่องเที่ยวมาดูนะครับ สวนสัตว์อะไรอย่างนี้ แล้วมาขอเป็นจุดเป็น เป็น เป็นไฟก่อน เป็นแบบทางเข้าไง ต้องอลังการหน่อยครับ เป็นไฟ โอเค เข้ามาแล้วเป็นไฟแบบสวยๆอ่ะ อันนี้คือเกิดจากการสร้างผิดครับ เมื่อกี้ผมสร้างแล้วแม่งเด้งมา โอเค มียะยื้อค่าหน่อย ทำไมยื้อค่ามันสูงสูงผิดปกติวะ ต้นเท่าคนเลยเหรอ ปกติต้นมันเท่านี้ป่าวะ โอเคครับ เอาแค่นี้พอ นี่อะไรอ่ะ เอาไอ้ชี้กูกดผิด โอ้โห ชิบหายแล้วเกาะกูไปแล้ว เกาะกูมีอะไรมาตั้งเนี่ย โอ้โหพระเจ้า แค่นี้กูยังเละไม่พอ <laughs> อะไรมึงมาทำไมเนี่ย ต้นไม้กูมาโตตอนนี้อีก ชิบหายแล้ว เอานี่ลงไปไหนครับ <laughs> ลงไปชั้นใต้ดินหรือเปล่า เปิดหน่อย เฮ้ย ฮัลโหลวัยรุ่น ไม่น่าเลยครับ เราก็อยากวันหลังก็เป็นบทเรียนให้รู้นะ อยากคลิกมั่วครับ คลิกมั่วเป็นอย่างนี้ครับ ตึกโหไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหลครับ สวนสัตว์กูพังนะ <laughs> สร้างมาตั้งนาน โอ้ my god โอ้ ประตู ดูดิครับ กลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> กลายเป็นที่พักอาศัยของผู้คนเลยเนี่ย บ้านร้างครับ บ้านร้าง อันนี้ก็เป็น โอเค นี่ก็ดีนะฮะ เป็น ก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นจุดนักท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะ เอาอีกแม่งทางแม่งไม่ได้แล้วผมก็แม่งไหนๆก็สร้างแล้วอะ ก็ทำแม่งตรงนี้เลย ขอเอาอาวุธแป๊บ ไม่เป็นไรครับ เราก็ตัดใช้ โอ้โห เสียง นี่เป็นบรรยากาศใหม่นะฮะ ตัดไม้ในโรงงานก่อสร้าง โอ้ ผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วครับ มัน มันช้าเกินนะ ขอออกข้างนอกก่อน ตอนนี้อากาศรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลยครับ มันไม่ค่อยถ่ายเทเท่าไหร่ นี่ไงดินแดนฉลามครับ บอกแล้ว นี่คือป้ายทาง เรียกว่าป้ายหน้างานนะฮะ เอาทางเข้ากูอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับ สงสัยกูเจ๊งเลย สงสัยต้องปิดบริการแล้วฮะ ตั้งไว้ตรงนี้เลย เอ๊บ ตั้งสวยๆงามเซ แม่งเป็น แม่งเป็นเกมที่บังคับยากมากเลยครับ ดูดิ เออ ก็ใช้ได้อยู่นะ นี่เป็นไง เป็นแบบสวนสัตว์อะ นี่มีคนขายตั๋วอยู่นี่ อะไรอะ อ๋อ นี่ไงมาแล้ว ผมได้ที่ตัดต้นไม้แล้ว ขอไปตัดต้นไม้แป๊บ เอาเอาเอาประตูกู ผม จะเปิดประตู ประตูพัง นี่ฮะตัดต้นไม้ครับขวานเขินเราไม่ต้องนะฮะ นี่ครับ ในยิงแม่งเลยฮะ เนี่ยต้นไม้พังเลยครับเป็นไง ไม่ต้องเลยครับยุคคงยุคขวานนี่มันยุค เอ เค นี่ไง ทีนี้ก็ได้ทางเข้าเดี๋ยวมาหนึ่ง เออ นี่ครับได้ทางเข้ามาแล้วฮะ โอเคนะครับ ตรงมาปุ๊บบอกให้ผู้ผู้ผู้คนบอกว่าให้ผู้เข้ามาผู้เยี่ยมชมบอกเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายเสร็จเลี้ยวขวานะ อ่าขึ้นไปข้างบน ผมแม่งเริ่มมืดแล้วครับ โอเค เอาเป็นว่าตรงนี้เป็น เป็นจุด ชมสัตว์แล้วกันนะ โอ้ยป่าวานกดผิดโอ้โหบูเบลเลอร์เลย ทำแบ็คเวล เอาไปแล้ว มาแววไปไว เอามารีดีกว่าครับ ทำไมมันยังว่ายอยู่วะ เอาแบบตายๆไม่ได้เหรอ โอ้โหปล่อย เหมือนมาทำบุญครับปล่อยสัตว์ เอาเป็นว่า เราก็ไม่สามารถ เลี้ยง <laughs> ให้ผู้ชมได้ดูสวนสัตว์ได้จริงๆนะฮะต้องไปดูในทะเลครับถ้าจะดูจริงๆ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอพักสวนสัตว์ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไว้หน้าผมจะมาสร้างอะไรต่อเราติดตามชมแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ จุดพลุแป๊บ มา
Won't you?